ดีค่ะ วันนี้ลูกค้ารับงานหน้าร้านนะคะ เทรลเลอร์ตัวนี้ เทรลเลอร์ตัวนี้นะคะ เทรลเลอร์ตัวนี้ไปบรรทุกแมคโครตัวสามตันนะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้า เน้นที่ความยาวนะคะ อยากความยาวที่ตัวนี้เป็นความยาวที่สี่เมตรนะคะ ความยาวที่สี่เมตรเลย ตัวนี้ใช้เป็นพื้นเต็มนะคะ ลูกค้า request มาอยากได้เป็นพื้นเต็มช่วงนี้นะคะได้เลย ตัวนี้เป็นดุมล้อรถกระบะนะคะสองคัน สี่ล้อ มีบันไดขึ้นลงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตั้งตัวกันชนท้ายนะคะ นี่นะคะ เดินไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นเหล็กหลังหน้าสี่นะคะ รับกันโครงสร้างแข็งแรงแน่นอน โครงสร้างของเราแข็งแรงแน่นอนนะคะ รับประกันเลย มีสติกเกอร์สะท้อนแสงนะคะกลางค่ำคืนวิ่งได้ ไฟมีไฟท้าย เดินไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ติดตั้งตัวกันชนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พร้อมลากกลับได้เลย เดินไฟให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้รถคันนี้เทรลเลอร์คันนี้ลากกลับนะคะ กันชนตัวนี้นะคะ เดินไฟให้เรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายรถถ้าลูกค้ารับงานหน้าร้านนะคะ เรามีบริการต่อไฟ ที่ตูดรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลากกลับใช้งานได้เลย โอเค